สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ตามล่าอย่างหนักกองทัพอากาศอิสราเอลตามไล่ล่าถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ดับสยองคาถนนไป7นายและอิสราเอลกลัวหรือไม่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah โชว์แสนยานุภาพโดยการเผยคลิปวิดีโอที่แสดงเห็นเครื่องยิงจรวดที่ซ่อนอยู่ในใต้ดินเผยแพร่คลิปหวังขู่อิสราเอลหากเกิดสงครามใหญ่แต่กองทัพอิสราเอลไม่สนส่งเครื่องบินรบเทพและปืนใหญ่เทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองทัพอิสราเอลเผยปลิดชีพผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ตามระดับชั้นได้อย่างต่อเนื่องเหลืออีกไม่กี่คนเท่านั้น เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้รายงานว่าได้ถล่มโจมตีไล่ล่ากลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ในเขตเวสต์แบงก์นะครับที่ฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลรายงานว่าได้ตามไล่ล่ามือปืนชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับหรือญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์จำนวนถึง7คนรวมถึงจุดรวมตัวที่กลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เหล่านี้ก่อเหตุระเบิดริมถนนที่สังหารชีวิตทหารอิสราเอลนะครับที่ชื่ออารอนซากูนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วงานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับโดยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลก็ตามไล่ล่าและติดตามตำแหน่งของกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ทั้ง7คนเหล่านี้นะครับพบว่ากำลังเคลื่อนที่อยู่บนถนนแห่งหนึ่งนะครับและกำลังวิ่งไปด้วยรถของเขานะครับพี่น้องเพื่อไปหาที่กบดานแห่งใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลติดตามตลอดว่าไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเลยนำมาสู่การยิงที่แม่นยำซัดตึ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้ครับพี่น้องจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีอีกแล้วเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟนะครับจากจรวดของโดรนโจมตีอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ทั้ง7คนครับดับสยองคาถนนไปเลยทีเดียวโดยการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลงานของหน่วยคอมมานโดดูเดแวนนะครับและหน่วยลาดตระเวนฮูรอบของเคอร์บริดนะครับพี่น้องได้จัดการบุกเข้าไปในพื้นที่เขตเจนินตามข่าวกรองที่รับจากหน่วยซินเบตนะครับตามตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เหล่านี้นะครับก่อนที่จะพบเห็นว่ากลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เหล่านี้ได้เคลื่อนที่ไปบนถนนนะครับกองกำลังคอมมานโดดูเนเวนและหน่วยลาดตระเวนฮูรอบก็ได้ชี้พิกัดไปให้โดรนโจมตีของอิสราเอลตามไล่ล่าพวกเขาจนทำให้รู้ว่าไปพื้นที่ตรงไหนบ้างและนำมาสู่การยิงด้วยจรวดที่แม่นยำในขณะกำลังเคลื่อนที่ด้วยนะครับพี่น้องที่กลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ทั้ง7คนนะครับเคลื่อนที่หนีทหารอิสราเอลสุดท้ายก็ชะตาขาดอยู่ดีถูกกองทัพอิสราเอลใช้โดรนโจมตียิงอย่างแม่นยำนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเล็งไปที่กลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามใส่ไม่ยั้งทั้ง7คนเลยนะครับพี่น้องที่บรรทุกอยู่รถคันเดียวกันนะครับตามการระบุ ของกองทัพอิสราเอลครับงานนี้คาดว่าไม่น่ารอดแน่นอนโดนโจมตีไปเต็มๆซะขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพานเลาะหรือยมบาลอีกแล้วในนรกนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็เป็นปุ๋ยดีๆไปนี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่าอิสราเอลจะร้อนหรือกลัวหรือไม่นะครับเมื่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้เผยแพร่ภาพนิ่งและคลิปวิดีโอนะครับที่แสดงเห็นว่าพวกเขานั้นมีระบบการยิงจรวดนะครับมีเครื่องยิงจรวดที่ติดตั้งอยู่ไว้ใต้ดินนะครับพี่น้องตามภาพนิ่งที่เห็นนะครับที่ Hezbollah เผยแพร่ออกมาและเสริมด้วยการติดตั้งคอนกรีตด้วยนะครับที่เป็นคอนกรีตชั้นยอดด้วยนะครับตามที่ Hezbollah ระบุไว้นะครับที่สามารถทำเป็นเครื่องยิงจรวดและโผล่มาจากพื้นดินเพื่อกำจัดทหารอิสราเอลได้ในอนาคตหรือหากเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นอาจจะได้เห็นผลงานของเครื่องยิงจรวดเหล่านี้ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ก็เป็นได้นะครับซึ่งคาดว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คงจะใช้เครื่องยิงจรวดเหล่านี้เล่นงานทหารอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลอยู่หลายครั้งแล้วนะครับพี่น้องจึงทำให้มีภาพก่อนหน้านี้นะครับที่เห็นว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้โจมตีบริเวณเนินเขาที่เป็นพื้นดินนะครับตอนแรกแอดมินก็งงนะครับว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีทำไมนะครับบริเวณที่เป็นพื้นดินบริเวณเนินเขานะครับหลายครั้งที่ผ่านมาซึ่งมางานนี้ก็ได้รับรู้แล้วนะครับว่าเป็นการติดตั้งเครื่องยิงจรวดใต้พื้นดินของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ยิงออกมาจากพื้นดินและสุดท้ายกองทัพอิสราเอลก็โจมตีไปบริเวณที่เป็นจุดปล่อยจรวดออกมานะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับพี่น้องได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่จรวดของพวกเขาติดตั้งอยู่บนพื้นดินแบบนี้นะครับพี่น้องไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่า Hezbollah จะมีเทคโนโลยีชั้นยอดแบบนี้นะครับพี่น้องแต่แทนที่จะเอาหัวคิดดีๆนะครับไปทำเรื่องที่ดีนะครับแต่กลับมาทำสงครามกับประเทศอิสราเอลก็เป็นการคิดผิดเป็นอย่างมหันต์เลยนะครับพี่น้องงานนี้ถึงแม้ว่าจะมีหัวสมองที่ดีแค่ไหนมีเครื่องยิงจรวดเทพซ่อนอยู่ใต้ดินมิดชิดแค่ไหนก็ตามกองทัพอิสราเอลก็คงจะตามไล่ล่าให้สิ้นซากให้เป็นเศษเหล็กเศษคอนกรีตต่อไปในอนาคตแน่นอนนะครับและก็มีฉากการแสดงแสนยานุภาพของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ได้เผยแพร่ยุทโธปกรณ์ชั้นยอดของพวกเขานะครับเพื่อเล่นงานทหารอิสราเอลในอนาคตหากเกิดสงครามใหญ่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องคาดว่า Hezbollah คงจะใช้มาเล่นงานทหารอิสราเอลต่อไปแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้คาดว่าอาวุธหลายอย่างที่นำมาโชว์นั้นก็เล่นงานประเทศอิสราเอลหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่สนนะครับถึงแม้ว่า Hezbollah จะมีเครื่องยิงจรวดขั้นเทพซ่อนอยู่ในใต้ดินอย่างเทพก็ตามนะครับพี่น้องก็ไม่สนก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพเหมือนกันและปืนใหญ่สจรเทพนะครับของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งสัตตึมสัตตึมไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องทั้งอยู่บนตึกและอยู่บนพื้นดินด้วยนะครับตามที่ คลิปวิดีโอจากกล้องอินฟราเรดของเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้นะครับแสดงให้เห็นวินาทีที่ระเบิดเจแดมยิงถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใส่ไม่ยั้งรวมถึงการใช้ปืนใหญ่ของกองทัพอิสราเอลด้วยนะครับถล่มโจมตีซัดตึ้มซัดตึ้มควบคู่ไปกับการยิงด้วยเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah รวมถึงโครงสร้างทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้สิ้นซากต่อไปนะครับพี่น้องที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองบายและเมืองคาชาฮามัมนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ในคลิปนี้นะครับพี่น้องคาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีว่าดีไปทำร้ายประเทศคนอื่นก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับยังเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อยู่นะครับพี่น้องเพื่อกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สังหารเหล่าผู้บัญชาการของกองกำลังของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ตามระดับชั้นได้ชั้นล่างได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องที่ถือว่าเป็นระดับแกนนำอาวุโสเป็นอย่างมากนะครับที่มีบทบาทสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในการควบคุมกองกำลังของ Hezbollah และการควบคุมการโจมตีพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลถูกปิดชีพไปแล้วนะครับพี่น้องซึ่งก็เหลือไม่กี่คนเท่านั้นนะครับก็จะถึงผู้นำสูงสุดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ตั้งอยู่ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่ข่าวนี้ระบุว่าผู้นำของกองกำลัง Hezbollah ผวาหนักแล้วซึ่งตอนนี้เหล่านักรบชั้นยอดของ Hezbollah กำลังระส่ำอย่างหนักนะครับเนื่องจากกองทัพอิสราเอลได้ทำการบดขยี้สายการบังคับบัญชาระดับสั่งการหน่วยกองพลที่สำคัญนะครับของ Hezbollah ได้จนครบแล้วนะครับซึ่งรายต่อไปคงเป็นระดับสูงขึ้นตามแผนผังภาพนี้นะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเผยภาพไว้นะครับว่าสามารถปลิดชีพแกนนำอาวุโสคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหลืออีกไม่กี่คนเท่านั้นนะครับพี่น้องถ้าตามแผนผังนี้ก็เหลือแค่3คนเท่านั้นนะครับพี่น้องงานนี้คาดว่าอีกไม่นานนี้ก็คงจะถูกกำจัดด้วยมือของกองทัพอิสราเอลต่อไปนะเพราะว่าผู้นำกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการสั่งการให้สมาชิก Hezbollah เล่นงานทหารอิสราเอลหรือประเทศอิสราเอลนะครับคาดว่าไม่นานนี้ได้เห็นผลงานของอิสราเอลแน่นอนนะครับก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ